ต่อไปข้อที่ห้าก็คือ อัตถิอยังโลโกโลกนี้มีนะโลกนี้ก็คือความเป็นมนุษย์คำว่าโลกนี่มันมีโลกนี้คือความเป็นมนุษย์นี้สัตว์ต่างๆสัตว์โลกนี่แหละ สัตว์โลกนี้ก็คือความเป็นมนุษย์นี้มีสำหรับสัตว์อื่นๆความเป็นมนุษย์นี้มันไม่ใช่เป็นความเป็นมนุษย์ถาวร มันเป็นความมนุษย์ชั่วคราวตอนนี้เรามาครองความเป็นมนุษย์อยู่เพราะผลกรรมได้ให้มาครองความเป็นมนุษย์ไว้ นะมีกรรมหนึ่งให้มาเกิดเรียกว่าชนกกรรมเขาก็ทำหน้าที่ปฏิสนธิและกรรมนี้ก็เชื่อมต่อเราไว้เป็นภวังค์เดี๋ยวเขาจะส่งเรากลับนะ คือจุติตอนนี้ยังไม่มา <laughs> ก็กรรมเดียวกันในระหว่างนั้นก็ กรรมอื่นๆก็ให้ฉากมาทางตาบ้างให้ฉากมาทางหูจมูกลิ้นกายพวกนี้ก็ตามกรรมของเขานะฉะนั้นบางทีตาก็ไปก่อนแล้วเพราะว่ากรรมหมดแล้วทางตาก็อ่ะล้มไปบางทีทางหูก็ไปก่อนแล้วนะทยอยกันแต่ตัวจะไปสุดท้ายก็คือจุตินี่ไปสุดท้ายเขานะครับเป็นตัว นำความเป็นบุคคลนี้ออกไปจากเรานะอย่างนี้ฉะนั้น ความเป็นมนุษย์นี้ไม่ใช่เป็นของเจาะจงหรือว่าเป็นของเฉพาะกับเราคนเดียวเราแค่มาครองความเป็นมนุษย์ชั่วคราวตามกรรมนะสัตว์อื่นก็มาเป็นมนุษย์ได้อย่างเช่นแมวสุนัขเทวดาพรหมก็มาเป็นมนุษย์ได้นะอันนี้เรียกว่าอัตถิอยังโลโกความเป็นมนุษย์นี้มีสำหรับสัตว์อื่นๆเป็นของสาธารณะนั่นเองเนี่ยความเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นของสาธารณะทรัพย์สินเงินทองบ้านที่ดินเนี่ยเป็นของสาธารณะแก่ปลวกแก่ สุนัขแก่แมวแก่เทวดาไม่ใช่ของเรา แต่ว่าที่เป็นของเราอยู่ก็คือกรรมได้ประมวลให้เรามาอยู่ตรงนี้ ถึงคิวหนึ่งก็ พอจุติมาก็เคลื่อนเลยเคลื่อน ถ้าเป็นทางโลกก็เคลื่อนศพไปเผาที่เมรุนะแต่ว่าถ้าโดยสภาวะก็จุติมาก็เคลื่อนเลยประมาณนั้นนะนะไม่ต้องเคลื่อนออกจากบ้านเราไปแล้วไปที่อื่นแล้วนะครับความเป็นสัตว์นั้นคนนั้นหายไปความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก็ไม่มีไม่มีเหลือการที่มีเหลือก็เป็นกรรมนั่นแหละเป็นตัวรักษาไหมสัตว์ทั้งหลายก็เลยเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนอย่างที่บอกนะถึงแม้เราจะบอกว่ามีบ้านมีที่ดินมันก็ กรรมเป็นตัว หนุนหลังไว้เฉยๆถ้าตัวนี้หมดไปก็จบทุกอย่างเลยอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็อัตถิปโรโลโกโลกอื่นความเป็นสัตว์อื่นมีแก่ผู้ที่เกิดเป็นมนุษย์ความเป็นสัตว์อื่นก็เทวดาหกชั้นพรหม สิบหกชั้นอรูปพรหมสี่อบายภูมิสี่นะความเป็นสัตว์อื่น มีก็คือเป็นของสาธารณะนะ ถ้าเป็นอย่างคนที่ยังเป็นปุถุชนอยู่นะยังไม่เป็นโสดาบันก็สาธารณะได้หมดเลยนะยกเว้นแต่สุทธวาสไม่ต้องนับเข้านับอบายสี่เข้าไปด้วย <laughs> สุทธวาสอย่าไปนับเข้าสมมุติเราเป็นปุถุชนนี่นะสุทธวาสวางไว้เราไม่ได้ไปหรอกไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วง <laughs> ไม่ต้องห่วงจริงๆไปสวรรค์ก็ยังไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ใช่ไหมนะแต่ที่น่าห่วงก็คือนั่นแหละนะอบายสี่นี่นะนรกนะกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยนะแล้วก็อสุรกายเนี่ยก็เป็นสาธารณะแก่ ปุถุชนทุกผู้ทุกนามไปก็รวมถึงเราด้วยถ้าเราเป็นปุถุชนนะนะอันนี้นะครับก็ต้องรู้จักเนี่ยนี้ก็คืออัตถิปโรโลโกโลกอื่นความเป็นสัตว์อื่นมี มีแก่ผู้ที่เป็นมนุษย์เนี่ยนะครับเนี่ยถ้าเข้าใจสองข้อนี้ก็ก็คือเป็นเรื่องที่ แสดงถึง ภพภูมิที่สลับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆจะได้ไม่ประมาทไม่ดูถูกดูหมิ่นกันและกันจะได้ไม่มีมานะในชาติกำเนิดของตัวเองที่เราเป็นมนุษย์เป็นผู้ที่ตระกูลสูงเป็นต้นนะจะได้เข้าใจเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมถ้าเราเป็นมนุษย์เกิดในตระกูลสูงมีความสุขเยอะก็ขอบคุณบุญกุศลขอบคุณกรรมที่เราได้ทำไว้ดีแล้วฉะนั้นเราก็จะเห็นคุณของบุญของกุศลของทานของศีลนี่มันดียังไงบ้างก็ดียังไงก็ดีที่ตัวเองได้รับอยู่นั่นแหละมีข้าว กินมีที่หลับที่นอนนั่นแหละอย่างนี้เป็นต้นถ้าหากเราไม่ค่อยมีก็โอ้เราไม่ได้ทำมา ถ้าไม่ได้ทำทำไงชาตินี้ก็ต้องรีบทำเพราะว่าในมนุษย์เนี่ยมันยังมีความเพียรประกอบเข้าไปได้ เป็น ส่วนที่เป็นประโยคะสมบัติเพิ่มเข้าไปได้นะเป็นโอกาสของเราที่จะต้องทำเพิ่มนะอันนี้ ฉะนั้นถ้าคนมีความรู้ก็เรียกว่าก็จะสามารถที่จะ หนักแน่นเรื่องเหตุผลนะครับแล้วก็ใช้โอกาสที่เป็นมนุษย์เนี่ยดีที่สุดเพราะว่าเป็นเจ้าแห่งกฎของกรรมเลยทีเดียว